พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
โยโทโส
โยโทโส
อันใด
อันใด
ที่นา
ที่นา
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
ด้วยกายก็ดี
จะด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
จะด้วยวาจาก็ดี
จะด้วยใจก็ดี
จะด้วยใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ปู่คุณย่า
คุณปู่คุณย่า
ตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
บรรดาเพื่อนรักสนิททั้งหลาย
บรรดาเพื่อนรักสนิททั้งหลาย
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่นาค
ให้แก่นาค
ขอไม่ติดเวร
ขอไม่ติดเวร
ขอไม่ติดกรรม
ขอไม่ติดกรรม
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้เถิด
กราบกราบ พ่อแม่ กราบกราบเท้าแม่นะ
โฆษกถอยหลัง มันเป็น
กราบกราบพ่อยัง กราบพ่อสามครั้งกราบเบนะจ๊ะ พอยื่นออกมาหน่อยเดี๋ยวเปียกรองเท้า กราบ กราบพ่อก่อน วงดนตรีพร้อมไหม ขอกล่อมแม่หน่อย เอา เครื่องเสียงเปิดเพลงกล่อมแม่หน่อยสักนิดหนึ่ง แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่รังเมื่อยังนอนเป
ขอขมาได้เริ่มขึ้นแล้ว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ล้างเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้า กล่อมลูกน้อยนอนเปล ที่ขาเท ไป จนใหญ่ เกิดจากรักลูกปักดวงใจ เธอ โต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ ไรคิดให้ดี ถ้าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม ถูกว่าแม่จ๋าลูกนี้คือค่าน้ำนม เลือดแม่จะลง พลันกินน้ำนมให้ลูกแดงกิน ถ้าน้ำนมคงจะในโลกไป แม่มา เปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน ควรคิดให้ดี ถ้าน้ำนมแม่มี จะไม่มีอะไร โอ้ว่าแม่จ้าลูกเตรียมรักเพียงจนสิ้น เพียงดื่มน้ำนม แกรักลูกแกแน่นอนอยู่เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ยังได้แม่แค่ไม่แคร์ ใครเล่า ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟาก แม่ทนทุกล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้ นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แควนเกลี้กล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกข์ตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยว แม่ผู้เดียวแม่ ผู้ใด แควนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยว แม่ผู้เดียว แม่ของผู้ใด
ครับขอเชิญบรรดาญาติพี่น้องเพื่อรักสนิทมิตรสหายนะครับ เชิญหยิบผมนาคได้เลยนะครับ
จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไป รังสี แก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล พอเหลือ มาไว้อกหัก ให้ญาติโยม ที่ลำใจ ต้องมาพลัดพรากอนุพนาคจากไปสุด แสนไกลหัวใจผูกพัน สารพ่อ จากแม่จากพ่อจากแม่จาก น้า ต้องไปไกลตาโปร สีตามอง เมียมองหน้า แต่นี้ ต้อง สักนิดสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อย อย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่า ที่เรามาหายศึกมาเมื่อไรแล้วใจ เรา
โอ้น้องแม่ทองพันชัง พี่นาขอสั่ง นาง โอ้ น้องแม่ทองพันชัง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ ขอลาน้องระวังใจมาทอง ผมผ้าไตรปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนมที่เป็นชาวไทยมันใน พม่าต้องบวชเป็นพระเรียนรู้
น้องคุณพ่อคุณแม่ก็กำลังอาบน้ำนาคนะครับขอเชิญ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ละเมื่อยังนอนเปล แม่
ครับ
เรา
ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เฝ้า ละ
รับประทานอาหารข้าวต้มก่อนนะครับ
กล่อมลูกน้อยนอนเปล
อยู่ด้านบนศาลาการเปลี่ยนนะครับ
วิคาน ไป จนใหญ่
ก็มีข้าวต้มเลี้ยงนะครับ
แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไร ไม่ใช่ได้นะ เพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ้าลูกคิดถึงข้าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ข้าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บทเรียนพระเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ้าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกสาว พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบรานแม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแก่ได้
ครับ
ลูกแม่โต
ท่านใดที่ยังไม่ได้อาบน้ำนาค
แม่รักลูกแม่
นะครับขอเชิญเลยนะครับ
อยู่ร้อน ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกว่า แม่คนทุกคนทวี รวมดินรวมฟ้าแม่ยอมทนทุกข์ตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเยว แม่ผู้เดียวแม่ของหัวใจ แขนแม่ก็แม่ยอมสู้
บรรดาเพื่อนนะครับตอนนี้ก็หมดแล้วบรรดาเพื่อน